ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม
ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง ทัณฑวิทยา หมายถึง การศึกษาเกี่ยวกับการจัดการกับผู้กระทำผิด หรือการลงโทษผู้กระทำผิด และให้หมายความรวมถึงการแก้ไขผู้กระทำผิด ให้กลับเป็นคนดีมีประโยชน์ต่อสังคม ทัณฑวิทยา เป็นสหวิทยาการ เกิดจากการผสมผสานของศาสตร์ในสาขาต่างๆ ในการที่จะอธิบายเหตุผลในการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิด และเสนอแนวทางและรูปแบบในการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อทัณฑวิทยาที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง ประวัติศาสตร์ สอง สังคมวิทยา สาม จิตวิทยา สี่ รัฐประศาสนศาสตร์ ห้า นิติศาสตร์ หก สังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ทัณฑวิทยาเป็นกึ่งวิชาชีพ วัตถุประสงค์ในการลงโทษ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การลงโทษมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไปพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การลงโทษเพื่อแก้แค้นทดแทนสอง การลงโทษเพื่อข่มขวัญยับยั้ง สาม การลงโทษเพื่อตัดโอกาสกระทำผิด สี่ การลงโทษเพื่อแก้ไขฟื้นฟู การลงโทษเพื่อแก้แค้นทดแทน เกิดจากเหตุผลความเชื่อที่ว่าผู้กระทำผิดกระทำด้วยกมลสันดาน เป็นผลมาจากความชั่วร้ายของผู้กระทำผิด ดังนั้นการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดจึงต้องทำอย่างสาสมด้วยการลงโทษแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เป็นการลงโทษแบบรุนแรงและทารุณโหดร้ายการลงโทษเพื่อข่มขวัญยับยั้ง เกิดจากเหตุผลความเชื่อที่ว่าผู้กระทำผิดได้กระทำไปโดยมีเจตนาเพื่อแสวงหาความสุข หลีกเลี่ยงความทุกข์ ดังนั้นรัฐจึงต้องบัญญัติกฎหมายให้ชัดเจนว่าการกระทำสิ่งใดเป็นความผิดและกำหนดโทษให้ การลงโทษเพื่อตัดโอกาสกระทำผิด เกิดจากเหตุผลความเชื่อที่ว่าอาชญากรรมย่อมไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีอาชญากร หรืออาชญากรไม่มีโอกาสที่จะกระทำผิดวัตถุประสงค์คล้ายกับการลงโทษเพื่อข่มขวัญยับยั้ง คือเพื่อป้องกันอาชญากรรม แต่แตกต่างกันว่าตามหลักการของการลงโทษเพื่อการข่มขวัญยับยั้ง มุ่งให้เกิดความเกรงกลัวไม่กระทำผิดขึ้นอีก ส่วนการลงโทษเพื่อตัดโอกาส มุ่งป้องกันการกระทำผิดซ้ำ โดยการทำให้เขาหมดโอกาสที่จะกระทำผิดขึ้นได้ เช่น การเนรเทศ การประหารชีวิต การลงโทษเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดเกิดจากเหตุผลความเชื่อที่ว่าผู้กระทำผิดทำไปเพราะมีความผิดปกติในตัวผู้กระทำผิด ซึ่งเกิดจากสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความจำเป็นหรือกดดันนำไปสู่การกระทำผิด ปัจจัยที่มีผลต่อความผิดปกติของบุคลิกภาพ ได้แก่ ปัจจัยทางจิตวิทยา ปัจจัยทางชีวภาพ และปัจจัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางสังคม การลงโทษเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด จึงเน้นที่ตัวผู้กระทำผิดมากกว่าการกระทำผิดรูปแบบของการลงโทษสามารถแยกได้สี่รูปแบบ หนึ่ง การลงโทษต่อเนื้อตัวและการทรมาน สอง การลงโทษประหารชีวิต สาม การลงโทษจำคุก สี่ การปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน หนึ่ง การลงโทษต่อเนื้อตัวและการทรมาน การเฆี่ยนเป็นวิธีการลงทัณฑ์ที่นิยมทำกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ใช้เฆี่ยนได้แก่ แส้หนัง หวาย ลวดหนัง ก้านไม้ ถ้าจะให้ทารุณขึ้นก็จะทำให้ปลายแตกเป็นหลายแฉก เรียกว่าแส้รัสเซีย จะทำให้เวลาเฆี่ยนเนื้อจะหลุดติดออกมาด้วย การเฆี่ยน การตี การโบย การทวน เป็นวิธีการเดียวกัน เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันไป ปัจจุบันยังมีหลายแห่งที่ยังใช้กันอยู่ เช่น เรือนจำชางฮี จะเฆี่ยนสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ครั้ง การตัดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือหลายส่วน เป็นวิธีการโบราณ เช่น การตัดมือเพื่อลงโทษ คดีลักทรัพย์ ยังมีใช้ในประเทศตะวันออกกลาง การประจาน เป็นการลงโทษเพื่อให้เกิดความละอาย และทำให้ผู้อื่นเห็นเป็นตัวอย่าง ว่าทำผิดแล้วจะถูกลงโทษเช่นไร กระทำได้สองแบบคือ หนึ่ง การทำเครื่องหมายบนร่างกาย เช่น การสักหน้า สอง การเอาตัวผู้กระทำผิดแห่ไปตามที่สาธารณะ การใส่ขื่อคา เป็นการทรมานโดยใช้เครื่องพันธนาการ สอง การลงโทษประหารชีวิต มีจุดประสงค์ในการลงโทษ สาม ประการคือ หนึ่ง เพื่อเป็นการแก้แค้นตอบแทน สอง เพื่อให้เกิดความหวาดหวั่นและไม่กล้ากระทำผิด สาม เป็นการป้องกันสังคม โดยตัดผู้นั้นออกจากสังคมอย่างถาวร วิธีการประหารมีหลายรูปแบบ เช่น กดให้จมน้ำตาย เอาหินขว้างให้ตาย เอาไฟคลอก หรือเผาให้ตาย การตัดศีรษะ การแขวนคอ การยิงให้ตาย การใช้เก้าอี้ไฟฟ้า การใช้ก๊าซพิษ การฉีดยาหรือสารพิษให้ตาย ปัจจุบันประเทศไทยใช้วิธีฉีดยาหรือสารพิษให้ตาย เพราะถือว่ามีมนุษยธรรมที่สุด สาม การลงโทษจำคุก เป็นการป้องกันสังคม โดยตัดผู้นั้นออกจากสังคมเป็นการชั่วคราว และเป็นการเปิดโอกาสให้มีการฝึกอบรม การให้การศึกษา การรักษาพยาบาลทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด แต่ก็เป็นวิธีที่สิ้นเปลืองที่สุด สี่ การปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน การปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดโดยไม่ใช้เรือนจำ โดยการหันมาปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชนนั้น มีอยู่หลายประเภท และหลายรูปแบบ อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดโดยไม่ใช้เรือนจำ หรือการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชนนั้น มีขั้นตอนที่สำคัญ สาม ขั้นตอนด้วยกันคือ ระดับที่หนึ่ง การเลี่ยงกระบวนการยุติธรรม คือการเบี่ยงเบนผู้กระทำผิดออกไปจากกระบวนการยุติธรรมภาครัฐตั้งแต่เริ่มต้นเลย เช่น การใช้การไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาทโดยผู้นำชุมชน หรือการใช้ศาลหมู่บ้าน ระดับสอง การปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน แทนการต้องโทษจำคุก หรือเลี่ยงโทษจำคุก โดยที่ผู้กระทำผิดเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว แต่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการในการจองจำในคุก รูปแบบดังกล่าวมานี้ได้แก่ หนึ่ง การรอการลงอาญาโดยระบบคุมประพฤติ การลงโทษปรับหรือริบทรัพย์สินแทนโทษจำคุก การใช้วิธีเพื่อความปลอดภัย การชะลอการฟ้อง วงเล็บในชั้นอัยการ การควบคุมในวันหยุดหรือเป็นระยะระยะ บ้านกึ่งวิถี เข้า ศูนย์ปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน ระดับ สาม ผู้กระทำผิดได้รับโทษจำคุกในเรือนจำแล้ว แต่ได้รับการผ่อนปรนให้ออกมาภายนอกเรือนจำ หรือปลดปล่อยอย่างมีเงื่อนไข ออกมาสู่สังคม เพื่อทำประโยชน์และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขต่างๆ แทนการจำคุก รูปแบบดังกล่าวนี้ได้แก่ การอนุญาตให้ออกไปทำงาน วงเล็บ หรือศึกษาเล่าเรียน นอกเรือนจำ บ้านกึ่งวิถี ออก ทัณฑนิคม การพักการลงโทษ การลดวันต้องโทษ การอภัยโทษ การทำงานสาธารณะ ลักษณะของการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดแบบต่างๆ การรอการลงโทษโดยการควบคุมประพฤติ การรอการลงโทษโดยการควบคุมประพฤติ หรือที่เรียกโดยทั่วๆไปว่า ระบบควบคุมประพฤติ เป็นมาตรการในการเลี่ยงโทษจำคุก โดยการหันมาปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน หลักการง่ายๆของการคุมประพฤติ ก็คือว่า เมื่อศาลเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริง แต่ยังไม่สมควรที่จะถูกลงโทษโดยการจำคุก ก็ให้มีการรอการลงอาญาหรือภาคทัณฑ์ก่อน โดยให้ผู้อยู่ใต้การควบคุมประพฤติของพนักงานคุมประพฤติภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนด หากไม่กระทำผิดเงื่อนไขคุมประพฤติ หรือไม่กระทำผิดในคดีอาญาอื่นๆ ก็จะพ้นโทษไปโดยอิสระ หากกระทำผิดเงื่อนไข หรือกระทำผิดในคดีอื่นอีก ก็จะถูกลงโทษตามที่รอลงอาญาไว้ การชะลอการฟ้อง การชะลอการฟ้องเป็นมาตรการในการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิด โดยไม่ใช้เรือนจำอีกรูปแบบหนึ่ง กล่าวคือ เป็นมาตรการในการเลี่ยงการใช้โทษจำคุก โดยการยับยั้ง หรือชะลอการฟ้องร้องผู้กระทำผิดไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง นับเป็นการผลักดันผู้กระทำผิดออกไปจากกระบวนการยุติธรรมในชั้นอัยการ การควบคุมในวันหยุดหรือเป็นระยะระยะ เป็นมาตรการกึ่งควบคุมอย่างหนึ่ง เป็นวิธีการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดที่ยังไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการพิจารณาให้ได้รับการรอการลงโทษและปล่อยไป โดยมีการคุมประพฤติ และในขณะเดียวกันก็ยังไม่สมควรที่จะได้รับโทษจำคุก จึงใช้มาตรการกึ่งควบคุม โดยมีทั้งมาตรการควบคุมและการปล่อยอย่างมีเงื่อนไขพร้อมๆกัน การพักการลงโทษ การพักการลงโทษ เป็นวิธีการในการเลี่ยงโทษจำคุก อีกวิธีหนึ่ง โดยการหันมาปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน แทนการจำคุก แต่เป็นมาตรการผสม คือมีทั้งการใช้โทษจำคุก และต่อมาจึงปลดปล่อยออก หันมาปฏิบัติต่อผู้กระทำผิดในชุมชน แทนการจำคุก การพักการลงโทษหมายถึง กรณีที่นักโทษเด็ดขาดที่ต้องโทษจำคุกในเรือนจำมาแล้วระยะหนึ่ง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับการปลดปล่อยก่อนครบกำหนดตามคำพิพากษา ภายใต้เงื่อนไขการสอดส่อง ดูแลคุมประพฤติไปจนกว่าจะครบกำหนดโทษตามคำพิพากษา ซึ่งหากว่ามิได้มีการกระทำผิดเงื่อนไข หรือกระทำผิดในคดีอื่นๆขึ้นอีก ภายในระยะเวลาดังกล่าว ผู้ได้รับการพักการลงโทษก็จะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระไม่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมประพฤติอีกต่อไป การลดวันต้องโทษจำคุก การลดวันต้องโทษจำคุก เป็นมาตรการในการลดระยะเวลาในการต้องโทษจำคุกของผู้ต้องขังให้ลดน้อยลง โดยการลดโทษจำคุกแล้วปล่อยให้ผู้ต้องขังออกจากเรือนจำก่อนครบกำหนดโทษตามคำพิพากษา โดยให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมประพฤติ หากมิได้กระทำผิดเงื่อนไข หรือกระทำผิดอาญาขึ้นอีก ผู้ได้รับการลดวันต้องโทษก็จะเป็นอิสระโดยแท้จริง หากกระทำผิดเงื่อนไข หรือทำผิดอาญาขึ้นอีก ก็จะถูกส่งตัวเข้ารับโทษที่เหลือในเรือนจำต่อไปตามเดิม การให้ผู้ต้องขัง